สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานง่ายๆกัน ขนมของเราวันนี้นะคะทำจากหม้อทอดไร้น้ำมันแต่จริงๆก็ใช้เตาอบก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้เหมือนกันนะ วันนี้เราจะทำเป็นขนมปังปิ้งหน้ามัชเมลโล่นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปทำขายมันก็แบบ น่ารักเพื่อนๆหน้าตามันน่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยขนมปัง เราใช้เป็นแผ่นหนาแบบนี้นะคะ มีกล้วยหอมช็อกโกแลต แล้วก็มีมัชเมลโล่นะคะ จริงๆในส่วนของไส้เนี่ย เราอยากใส่อะไรหรือว่าอยากเปลี่ยนจากกล้วยเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ เปลี่ยนจากช็อกโกแลตเป็นพวกมัทฉะอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลย วัตถุดิบของเรามีประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการเอาช็อกโกแลตเนี่ยวางบนขนมปังแล้วเดี๋ยวเอาไปเข้าหม้อทอดทีนึงก่อนเพื่อให้ขนมปังเนี่ยมีความกรอบมากขึ้นแล้วก็ช็อกโกแลตละลายนะคะ เราจะได้เอามาทาให้ทั่วขนมปังนะ เนี่ยนะคะ เราก็เอาเข้าหม้อทอดโดยเราจะเข้าที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ เราจะใช้ไฟแรงสุดที่มีของหม้อทอดของเรานะ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยประมาณ ห้า นาทีก่อน แล้วก็เอาออกมาดูว่ามันเกรียมไหม ขนมปังมีความแห้งขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมันปรับได้ตามที่เราชอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้า สองร้อย องศา ห้า นาที ในระหว่างที่เรากำลังเอาขนมปังกับช็อกโกแลตเข้าหม้อทอดนะคะ เราก็มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการหั่นกล้วย จริงๆอย่างที่บอกนะเพื่อนๆว่าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากกล้วยเป็นผลไม้ชนิดอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบสตรอเบอรี่ กีวี หรือว่าผลไม้อะไรก็ได้อะที่มันเข้ากับพวกช็อกโกแลตแล้วก็มัชเมลโล่นะคะ เรียบร้อย และนี่นะคะก็เป็นขนมปังที่เราเข้าหม้อทอด ห้า นาที สองร้อย องศา เราก็จะเอาเขามาปาดช็อกโกแลตให้มันทั่วชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะวางผลไม้ของเราลงไปก็คือกล้วยหอมนะคะ ก็วางให้ทั่วๆเลย หลังจากวางกล้วยแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะวางตัวมัชเมลโล่ลงไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันยังไม่ได้น่ารักเท่าไหร่ ถ้าเราไปเข้าหม้อทอดตัวมัชเมลโล่จะพอง แล้วก็ด้านบนจะมีความเกรียมๆ มันก็จะดูน่ารัก แล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในอร่อยดี อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้อทอดกันได้เลย เราจะใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเพื่อนๆคอยสังเกตเอาได้นะ แบบเปิดออกมาดูก็ได้อบทีละ สาม นาที ห้า นาที แล้วก็เปิดออกมาดูว่าตัว มัชเมลโล่ของเราเนี่ยเกรียมได้ที่หรือยัง อันนี้แล้วแต่เราชอบได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของขนมปังปิ้งมาร์ชเมลโล่ของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อย หน้าตาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเวลาที่เรา ตัดแล้วก็เอาเขาออกมากินเนี่ยตัวมาร์ชเมลโล่ถ้ากินตอนร้อนๆนะจะมีความเยิ้มยืดเหมือนชีสเลยนะคะ ก็เป็นขนมหวานตัวหนึ่งที่ทำง่ายเป็นเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ที่ คิดว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดเข้าครัวก็น่าจะทำได้นะคะเราก็สามารถเอาไปทำเป็นขนมขายเป็นไอเดียเอาไว้ขายของแบบทำขายก็ได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ